แดนวรเวชเผยโมเมนต์ขอแต่งงานแพทตี้กว่าจะสำเร็จล้มไปหลายแผน แดนวรเวชเผยโมเมนต์ขอแต่งงานแพทตี้อังศุมาลิน กว่าจะสำเร็จก็ล่มไปหลายแผน เพราะฟ้าฝนไม่เป็นใจ ก่อนได้โมเมนต์สุดซึ้งตราตรึงใจ นับเป็นข่าวดีที่ทำเอาคนแห่ดีใจกันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่แดนวรเวชเนี่ยได้ขอแต่งงานแฟนสาวแพทตี้อังศุมาลินเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่า แน่นอนว่าเห็นโมเมนต์แต่รูปถ่ายคงจะไม่พอ หนุ่มแดนเนี่ยก็เลยจัดเป็นคลิปมาให้ชมผ่านทาง YouTube ของตัวเองแดนแพทตี้แบบเน้นๆกันไปเลย โดยเปิดคลิปมาเป็นช่วงที่แดนและแพทตี้ได้ไปปฏิบัติธรรมกัน ซึ่งโดยหนุ่มแดนเนี่ยก็ได้เตรียมแผนเซอร์ไพรส์ไว้แล้ว แต่พอกล่องแหวนมีขนาดใหญ่เกินไปทำให้ไม่สามารถซ่อนไว้ที่ตัวได้ แถมโกหกก็ไม่ได้อีก เพราะทั้งคู่มาถือศีลกัน แดนเนี่ยบอกว่าตั้งใจว่าจะคุกเข่าขอแพทตี้ช่วงที่เดินจงกรมกัน แต่ฝนดันตก แถมลืมเอาแหวนมาอีก เล่นเอาแดนถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว โชคดีที่แผนยังไม่แตก มาถึงช่วงที่สองเนี่ยแดนเนี่ยก็ตั้งใจจะให้แหวนช่วงที่นั่งสมาธิด้วยกัน แต่ก็ต้องเปลี่ยนใจเก็บกล่องแหวนกลับไป เพราะเห็นว่าแพทตี้เนี่ยตั้งใจในการปฏิบัติธรรม ไม่อยากไปรบกวนสมาธิอันแน่วแน่ของน้อง และคิดว่าตัวเองก็ควรตั้งใจปฏิบัติธรรมด้วย เพราะจิตใจฟุ้งซ่านมาก จากนั้นสองวันต่อมาหลังปฏิบัติธรรมเสร็จ ก็ได้เวลาที่แดนจะขอแพทตี้แต่งงานแบบจริงๆจังๆ แล้วโดยแดนเนี่ยก็ได้ตั้งใจจะขอในช่วงที่กำลังเดินชมความสวยงามของวัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งขณะที่แพทตี้เนี่ยกำลังง่วนอยู่กับการบินโดรนและก็จัดแจงให้แพทตี้เนี่ยยืนอยู่ในมุมที่ได้เนียนตั้งกล้องถ่ายไว้ ก่อนจะคุกเข่ายื่นกล่องแหวนให้แล้วพูดว่าที่รักแต่งงานกับพี่นะครับ พี่รักหนูนะ พี่จะทำให้หนูมีความสุข และเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในชีวิตเลย พี่จะดูแลหนูให้ดีที่สุดนะคะทำเอาแพทตี้เขินจนไปไม่เป็นเลย แต่ก็ยื่นมือข้างซ้ายรับแหวนเพชรไว้ ก่อนที่แดนจะพูดว่าจะดูแลแพทตี้ไปตลอด ซึ่งแพทตี้เนี่ยก็น้ำตาซึม และพูดออกมาว่าถึงวันนี้แล้วเหรอเนี่ย ทางด้านหนุ่มแดนเนี่ยก็ได้ตอบกลับว่าถึงแล้วครับ เรามีคลิปโมเมนต์ที่หนุ่มแดนเนี่ยขอแพทตี้แต่งงานนะคะ ไปชมเลยค่ะ
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เต็มตัวเลยเหรอ
ใช่เต็มตัวเลยที่รัก ที่รัก ไม่ผิดด้าน แต่งงานกับพี่นะครับ พี่จะทำให้หนูมีความสุขที่สุดเลยในชีวิต
ตัว
แต่งงานกับพี่นะครับ พี่รักหนูนะพี่รักหนูมีความสุขทำให้หนูเป็นคนผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในชีวิตเลย
ตัว
นะครับพี่จะดูแลหนูให้ดีที่สุดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ต้องทำไงต่อครับ พี่เอาให้นะ
เริ่มแบบไม่เข้า
เออ โอเค สวยมากเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับรักหนูนะ
ตัว
พี่อยากจับมือหนูมากแต่มันอยู่ในวัดพี่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถทำได้ไหม
อะไร อ่ะ งงเพราะอันเนี้ยมันร้องอ่ะ
เหรอ ตัวโอเคไหมอ่ะ
โอเค โอเคขอบคุณนะคะเนี่ย
เขาอาจจะไม่มีแบบเพชรเม็ดแบบเป้งๆใหญ่ๆอ่ะแต่ตัวไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรอันนี้ก็โอเคแล้วก็ง่ายๆ
ก็ไม่เป็นไรเนาะคนอื่นจะบอกว่าเอ้ยเราพี่แดนไม่ได้ให้เพชรอะไรก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็โอเคแล้วดูว่าถ่ายด้วย
เหรอ
เขินเลยไม่รู้อะไรตัวเร่งๆอะไรเขาอ่ะเมื่อกี้
แต่พี่แบบไม่ได้ <laughs> ตัวแต่ว่าเขาพอมีอะไรที่มันแวบๆได้เหมือนกัน
อะไรเหรอเฮ้ยโอ้
<laughs> มีนะครับมีครับ
หมายถึงตัวให้เขามาติดเองเหรอ
ประเด็นก็คือเขาพยายามไปเลือกแล้วไปเลือกแบบพยายามทำเพชรทำเรือนแหวนแต่เขาคิดว่าเขาอยากจะให้หนูเป็นคนดีไซน์เองเพราะมันจะอยู่ที่นิ้วหนูตลอดไปอ่ะเขาก็เลยเอามาแต่ตัวหัวแหวนมันขนาดนี้ตัวโอเคไหมตัวลองดูหน่อย
โอเคค่ะพี่ละหู
เหรอทำไมตาตูหนูดูมีประกายกว่าเมื่อกี้ <laughs> ไหนบอกว่าไม่เป็นอะไรไง
โหหนูหนูวางโดนก่อนนะโอ้ยตัวขอบคุณนะคะแล้วก็เดี๋ยวหนูเอาไปติดติดอย่างนี้เองใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวไปทำเรือนแหวนด้วยกันเดี๋ยวพี่พาไป
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
<laughs>
อ่าแต่จะให้เขาเลือกในแบบที่เขาอยากใส่ไงเหรอโอ้น่ารักนี่
ใช่ พี่รักหนูนะครับ
ค่ะรักตัวนะขอบคุณนะคะเฮล่ะ
ครับพี่จะดูแลหนูได้ดีที่สุดพี่สัญญา จริงๆหนูจะ happy หนูมีความสุขตลอดไป
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นมีพี่ หนูจะไม่เหงาไม่เหงาหนูหันซ้ายเจอซ้ายเจอพี่หันขวาเจอพี่หนูเหนื่อยหนูอะไรก็ตามหนูอะมาพิงพี่ได้เลย หนูมาซบพี่ได้ตลอดมีอะไรหนูต้องบอกพี่รู้เปล่า ห้ามเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวเพราะวันนี้หนูกำลังจะมีพี่อยู่ในชีวิตแล้ว หนูจะไม่มีทางเหงาอีกต่อไปนะครับ พี่รักหนูมากๆเลย ไม่ต้องเกรงใจอะไรพี่ทั้งนั้นต่อจากนี้ไป นะครับ
อืม
จำไว้นะพี่ดูแลหนูตลอดไป
ขอบคุณค่ะพี่ละ
รักหนูมากๆเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะถึงวันนี้แล้วเหรอเนี่ย
ถึงวันนี้แล้ว
ก่อนอื่นก่อนใดนะคะ ทางเพจมาดามเม้าท์นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มแดนและสาวแพทตี้ด้วยนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยสมหวังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมแต่งงานแล้วค่ะ ยังไงก็ต้องมารอติดตามดูกันว่างานแต่งงานเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะมีแผนอะไรยังไงก็ต้องรอติดตามดูกันนะคะ ขอให้ทั้งคู่เนี่ยมีความสุขกันมากๆค่ะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ